สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบอร์สู้ปู่สุคนพ่อกันอีกแล้วค่ะ กับอีสานพาแซ่บ มื้อนี้กับพามากินตำบักหุ่งเผ็ดๆอีกแล้วค่ะ พี่น้องค่ะคุณน่ะน้ำปลาร้านัวมากเลย อืม กินกับ ไข่ทรงเครื่อง มาค่ะ ตำใส่บักกอกพร้อมค่ะพี่น้อง วันนี้มีเส้นมาม่านะคะ มีเส้นมาม่าค่ะพี่น้องบ่มีขนมจีน อืม ไข่ทรงเครื่อง อืม ตำบ่หลายค่ะมื้อนี้พี่น้อง เผ็ดๆคือเก่า นัวบักกอกพี่น้อง ใส่สองหน่วยนัวนัว อืม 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 ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อน ฮ้อนที่พัดลมบ่ได้เปิดพี่น้อง มันเลยฮ้อน คันเปิดมันก็เป่า ไมค์พี่น้องมันดังวอๆ อืม ปลาร้าตำบักหุ่งก็ใกล้สิเบิดอีกแล้วล่ะพี่น้องสิได้ต้มใหม่อีกแล้ว ปลาร้าสูตรนี่นัวนัวพี่น้อง ใส่ยำใส่ สิใส่ยำสิอันตำบักหุ่งสิ ตำมาม่าแซ่บสูตรนี้พี่น้อง อืม